เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับปี 2005 รถบ้านนะครับ Toyota อัลติสรถบ้านแท้ๆไม่ใช่แท็กซี่ เครื่อง 1,600 ซีซีเกียร์ออโต้เครื่องเกียร์ดีมากครับ เครื่องนิ่งๆ แล้วคันนี้สดได้ผ่อนได้ด้วยนะครับคันนี้ผ่อนได้ ผ่อนประมาณเดือนละ1,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง 48 เดือนครับ แต่มีดาวอยู่ที่ 38,000 บาทครับ ราคาเงินสด 69,000 บาท รถบ้านราคานี้ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับ รถบ้านสภาพดีเดิมๆ แล้วยังผ่อนได้ด้วยครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่ค่ายบางระจันสิงห์บุรีครับอำเภอค่ายบางระจันนะครับ ไม่ใช่ในตัวค่ายครับอำเภอค่ายบางระจันสิงห์บุรี ครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย นัดหมายดูรถหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราเพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ภายในยังสวยเบาะหนังฟูๆไม่ขาดไม่แฟบ แผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ด้วยครับ สวยหรูดูดี ไม่แตกหักไม่ชำรุดนะครับพวงมาลัยก็มีแอร์แบ็กให้พร้อมๆห้องเครื่องเดิมๆคานหน้าบางๆบอดี้ดีไม่มีชนหนัก ดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับ ระบบเบรก ABS เครื่องเกียร์นิ่งมากครับ คุ้มค่าการใช้งานครับ รุ่นนี้อึดทน สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ